กรณีที่เรียกเก็บ 25 บาทมันสร้างผลกระทบมากต่อ ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวของเมืองปาดังเบซาร์เราจะ แก้ไขปัญหานี้ได้ไงจริงๆเรามีการพูดคุยรอมชอมกันมาหลายครั้งแล้วพูดถึงปัญหานี้มาโดยตลอดนะครับ
เงื่อนไขทางภาครัฐของพวกเราเนี่ย มีหลายเงื่อนไขทำให้เสียเวลาหลายคนเบื่อ
การเข้าออก ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียที่เดินเข้าออกนะครับว่า กรณีที่เรียกเก็บ 25 บาทมันสร้างผลกระทบมากต่อ ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวของเมืองปาดังเบซาร์ เลยมาพูดคุยกันว่าทางออกที่แท้จริงเราจะ แก้ไขปัญหานี้ได้ไงอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญที่ผมได้นำเสนอนะครับในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีเมืองปาดัง จริงๆเรามีการพูดคุยรอมชอมกันมาหลายครั้งแล้วพูดถึงปัญหานี้มาโดยตลอดนะครับแต่ไม่ได้รับการแก้ไขเลยเพราะว่าพอพูดแล้วก็เงียบกันไป แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมได้ร้องเรียนผ่านท่าน คณะกรรมาธิการ การปกครองของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเราพูดกันบนหลักความจริงประชาชนต้องอยู่ได้ถ้าประชาชนอยู่ไม่ได้มันจะมีปัญหาใช่ไหมฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตม.ก็ต้องทำงานบนพื้นฐานมีความสุขประชาชนก็ต้องมีความสุขนะประชาชนทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแต่บางอย่างที่มันเกินไปเราก็ต้องเตือนต้องขอร้องต้องพูดกันผมก็ใช้หลักนี้ในการบริหารเมืองนี้โดยตลอดโดยเอาข้อเท็จจริงมากางกันแล้วก็มาพูดกัน นะครับก็คิดว่า ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองประธาน กรรมาธิการ การปกครองของสภาผู้แทนนะครับท่านสสเดช อิขาวทองที่ได้ใส่ใจ เรื่องนี้แล้วก็รับปัญหานี้เราไป คิดแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
เรื่องการเข้าออกชายแดนมีปัญหาและมีอุปสรรคมากมาย นะครับนักท่องเที่ยวก็อยากเอาเงินมาเที่ยวในประเทศไทย แต่ว่ามันติดขัด ตรงที่ เงื่อนไขทางภาครัฐของพวกเราเนี่ย มีหลายเงื่อนไขทำให้เสียเวลาหลายคนเบื่อ หลายคนบอกเพื่อนต่อว่าไม่ควรมาแล้วยุ่งยากมาเมืองไทย และอีกประเด็นหนึ่งคนไทยไปทำงานที่มาเลเซีย ไปแบบเช้าไปเช้าเย็นกลับ ไปทุกวันบางวันก็ไป 2-3 เที่ยว แล้วโดนเก็บเรียกเก็บ คนละ25 บาท ซึ่งผมคิดว่าเรื่องลักษณะอย่างนี้ต้องยกเลิก นะครับ แล้ว ตอนที่เข้ามาก็ไอ้ตม.6 เนี่ย มันเป็นเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากเสียเวลามาก ทั่วโลกก็ไม่ใช้กันแล้วมีแต่ไทย เพราะฉะนั้นผมก็เลยรับเรื่องปัญหาต่างๆเพื่อนำเสนอ ส่วนไหนที่เรื่องเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ก็คุยกันภายในคุยระหว่างผู้ว่า กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกฎหมายก็อาจจะต้องนำเสนอเพื่อแก้กฎหมายในสภาผู้แทน ต่อไป